ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนส Sirichaisuttikorn นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง ProdX Podcast นะครับ จากตอนที่แล้วที่ผมได้พูดถึงเรื่องความล้มเหลว เดี๋ยวในตอนนี้เราจะมาโฟกัสคนดังๆนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความล้มเหลวมายังไงบ้าง เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ทุกคนนะครับ ในหนังสือได้บอกว่าความสำเร็จเป็นผลมาจากการตัดสินใจที่ถูกต้อง การตัดสินใจที่ถูกต้องนั้นมาจากประสบการณ์ และประสบการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้ตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดไปถ้ามองรูปประโยคนี้จริงๆเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยคำว่าความสำเร็จและปิดท้ายด้วยคำว่าผิดพลาด นั่นก็แปลว่าการที่เราทำอะไรบางอย่างผิดพลาดอ่ะมันคือช่องทางหรือว่าระหว่างทางของเส้นทางที่ชื่อว่าความสำเร็จก็เป็นได้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูลำดับเหตุการณ์ความล้มเหลวของคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งที่ใช้ความล้มเหลวเป็นแรงขับให้ตนเองประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าแบบสั้นๆนะครับว่าแต่ละปีของเขาเกิดอะไรบ้างผมจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะครับเอ่อคศหนึ่งแปดสามสองนะครับหนึ่งแปดสามสองเขาตกงานหนึ่งแปดสามสองในปีเดียวกันแพ้การเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติของรัฐหนึ่งแปดสามสามผ่านมาสิบปีครับธุรกิจล้มเหลวหนึ่งแปดสามสี่ได้รับเลือกการเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติของรัฐผ่านมาหนึ่งปีหนึ่งแปดสามห้าคนรักเสียชีวิตหนึ่งแปดสามหกมีปัญหาด้านสุขภาพจิตอย่างรุนแรงหนึ่งแปดสามแปดได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งโฆษกสภานิติบัญญัติของรัฐแต่ก็ไม่ได้รับการคัดเลือกหนึ่งแปดสี่สามครับผ่านมาห้าปีแพ้การเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งแปดสี่แปดผ่านมาห้าปีแพ้การเลือกตั้งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งแปดสี่เก้าสมัครงานเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินรัฐบ้านเกิดแต่ก็ถูกปฏิเสธหนึ่งแปดห้าสี่แพ้การเลือกตั้งเป็นวุฒิสภาหนึ่งแปดห้าหกได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้ชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีแต่ไม่ได้รับการคัดเลือกจากสมาชิกพรรคหนึ่งแปดห้าแปดตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นวุฒิสภาอีกครั้งแต่ก็แพ้อีกและหนึ่งแปดหกศูนย์ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับนี่คือชีวิตของชายที่ชื่อว่าอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีนะครับบุรุษที่ไม่มีทางถูกจัดอยู่ในกลุ่มของคนล้มเหลวในชีวิตได้เลยถ้าเกิดว่าเรามองภายนอกเราจะรู้สึกว่าเขามีแนวคิดที่ดีเข้าถึงมาถึงจุดนี้แต่ว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับเราเห็นแค่ปลายทางของคนคนหนึ่งอะอย่างเราเห็นใครสักคนที่เขาประสบความสำเร็จจากอะไรก็ตามจากช่องยูทูบเบอร์หรือว่าจากอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเราคิดว่าเออเขาเก่งไงเขาเก่งเขาก็เลยมาถึงจุดนี้ได้แต่ระหว่างทางเขาเจออะไรมาบ้างเราไม่รู้นะเพราะว่าคนเก่งเก่งแค่ไหนอ่ะก็ไม่มีทางที่แบบอยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาแบบขนาดนั้นอ่ะมันต้องมีระหว่างทางที่เขาได้เริ่มมาทำไมเขาถึงเก่งอ่ะระหว่างทางที่ที่เขาจะเก่งอ่ะมันมาจากไหน นะครับ แล้วก็ยังมีความล้มเหลวของคนที่มีชื่อเสียงอีกมากมายที่เอามาใช้เป็นกรณีศึกษาให้ทุกคนด้วยนะครับเราจะเริ่มต้นที่ไมเคิลจอร์แดนนะครับไมเคิลจอร์แดนเป็นนักบาสเกตบอลที่เรียกว่าใช้คำว่า legendary สวมให้เขาได้เลยไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเคยถูกคัดตัวออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลาย เพราะบอกว่าเขาอ่ะไม่มี skill พอที่จะเล่นบาสเกตบอลสตีเวนสปีลเบิร์กดาราภาพยนตร์นะครับถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเรียนในโรงเรียนภาพยนตร์ถึง สาม ครั้ง สาม ครั้งนะครับดาราที่ฮอลลีวูดระดับโลกนะเคยถูกปฏิเสธมาแล้ว สาม ครั้ง แล้วก็วอลต์ดิสนีย์ครับถูกไล่ออกจากการเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ เนื่องจากไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน โอ้โหคำว่าความคิดสร้างสรรค์กับวอลต์ดิสนีย์นี่คือเป็นของคู่กันเลยนะ แต่เขายังเคยถูกไล่ออกอะในตำแหน่งนี้ลองคิดดูนะ ต่อมาครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับเป็นเด็กที่พูดได้ช้ากว่าคนอื่น และมีผลการเรียนที่แย่มาก มันเป็นมุมมองที่เราไม่เคยเห็นเนาะทำไมทำไมไอน์สไตน์ถึงมันไอเป็นเด็กที่พูดได้ช้าเราพอเข้าใจมันคงเป็นเรื่องแบบ physical ทางด้านร่างกายอะไรต่างๆ ใครๆก็พูดช้าพูดเร็วอยู่แล้วแตกต่างกันออกไปเนาะแต่มีผลการเรียนที่แย่มากสำหรับไอน์สไตน์อะทำไมเป็นแบบนั้นนะครับจอห์นกิสแชมนวนิยายเรื่องแรกของเขาถูกตัวแทนจำหน่ายถึง สิบหก แห่งปฏิเสธการเป็นผู้จัดจำหน่ายให้ และถูกสำนักพิมพ์อีก สิบสอง แห่งปฏิเสธการจัดพิมพ์ เจ เค Rowling ครับถูกสามีขอหย่าต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อาศัยเงินสวัสดิการจากรัฐในการดำรงชีพ ขณะที่เขียนหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ไปด้วย โอ้โห สตีเฟนคิงครับ เจ้าพ่อแห่งนวนิยาย horror สยองขวัญ หนังสือเล่มแรกของเขาชื่อว่าแคลรี่ถูกปฏิเสธถึง สามสิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งนะครับ จนเขาตัดสินใจขว้างมันทิ้งลงถังขยะเลย จนภรรยาของเขาไปหยิบกลับขึ้นมาแล้วพูดให้กำลังใจเขาว่าให้เขาลองพยายามใหม่อีกรอบหนึ่งโอปราห์วินฟรีถูกไล่ออกจากการเป็นผู้ประกาศข่าวประจำสถานีโทรทัศน์ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอไม่เหมาะกับวงการโทรทัศน์ และวง The Beatles ได้รับโทรศัพท์จากค่ายเพลงว่าเพลงของพวกเขาไม่มีอนาคต สุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนถามตัวเองประมาณ สามคำถามครับ แล้วพยายามคิดใช้เวลาสักนิดหนึ่งแล้วค่อยตอบกับตัวเองนะครับคำถามแรกครับ ในปีที่ผ่านมาคุณประสบกับความล้มเหลวอะไรบ้าง ข้อ สอง คุณได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวที่เกิดขึ้น และข้อ สาม ความคิดเชิงบวกที่คุณได้รับคืออะไร ลองเอา สามคำถามนี้กลับไปที่ตัวเอง แล้วก็ลองตอบมันออกมา อาจจะไม่ต้องตอบแบบพูดมันออกมา แต่ว่าลองตอบในใจดูนะครับ อาจจะทำให้เราได้เห็นตัวตนของเราได้ดีขึ้น และก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ PRODx Podcast Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับ